เอา
โอ้โหไฮเทคไฮเทค
โอ้
เอาหาเงินมันหมานเด้อ
เออยิ้มเปื่อยเปื่อย
ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยไปไสมาไสกะให้พยันอันตรายบ่มีเด้ออย่างอีกมีทองมีหยองใส่ บ้านเสร็จไปไวหาเงินมาหลายๆ ให้พ่อน
ป้าควรคือมิดจ้ะ
ก็ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งคือกัน ร่ำร่ำรวยๆเป็น ที่พึ่งของพ่อของแม่
สาธุ
เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
สาธุ แมน ได้
สาธุ
สาธุ มา นี่กับแบกคือกันตัวนี้
จบ
เอา
บ่เห็น
พ่อ
เออหนึ่งพันบาท
ครับ กินข้าวหลายๆเด้อหัว ให้อยู่
ครับ
ให้ ให้ร่างกายแข็งแรงกินข้าวหลายๆจะได้ร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานโดนๆเว้าง่ายๆเนี่ยจุ๋มมัน
ครับ
ขาดเว้าน้ำแล้วเนี่ย
ว่าแล้ว
เข้าใจบ่ เด้อ มาให้พรเนี่ยปะเนี่ย
อยู่ให้พาขวัญ
อ๋อ
เป็นเช้า
ไอ้บอลเขาเขานึกในใจแล้วนึกในใจแล้ว
อ่านมึงได้ใจแล้วเป็นยัง
ไอ้ว่าลูกไปบัดนี้ให้ลูก เอาไป โอ้ยหนอ